กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Into the Dead ภาคที่2แล้ว และผมก็จะมาเล่นต่อจากความเดิมตอนที่แล้วที่ผมไม่ได้เล่นไปนี่มีอะไร เจ๋งดีนี่ ฉันไม่ใช้ กระสุนระเบิดนี่ก็ยังติดอยู่เนาะ ก็ใช้ไปเถอะนะ ไหนๆก็มีแล้วแต่ทำไมถึงด้านหลังๆมันล็อกไม่ให้ใช้พวก สัตว์เลี้ยงผมกะจะใช้ RX-7 ซะหน่อย ตัดคลิปไปก่อน โหลดนะ นี่สตอรี่เรื่องนี้ โอ้ยหายใจแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แนะนำไปกินยาแก้หืด เอ้ยแก้ ถูกแล้ว ลดเสียงอย่างพวกความ ปิ้ว ไบโอฟิลกลายเป็นไบโอปิ้วไม่ใช่ ทำไมเห็นควันมันเริ่มอยู่ตรงนู้นเลยเนี่ย <laughs> พูดควายเฉยเลย เฮ้ยเอ็งวิ่งติดบั๊กอะไรตรงนั้นน่ะ ปิ้วปิ้ว หลบไปพวกตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งทั้งหลายจงตายด้วยน้ำมือของระเบิด นี่เนี่ย ไอ้ลูกกระจอก ใช้หมดเลย อย่างนี้แถมสัก3นัด เฮ้ยเสียว เสียววืบ สับปืนยิงทิ้ง ยิงทิ้ง ดริฟติ้งซิ่งสายฟ้าใครจะหวังวิ่งหาเองง่ายๆอย่างนั้นเรา เฮ้ยเพิ่งรู้มันกระโดดข้ามโต๊ะอาหารก็ได้ Impossible เลยนะเนี่ย ทึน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 เปียก ก็อีกแค่300 เมตรก็ถึงแล้วเนาะ ก็ไม่เท่าไร ก็แค่เหมือนกับว่าออกมาวิ่งกับพี่ตูน ไปแล้ว พวกนี้นำมาคานทำมัน Mazda RX-7 FD 31 เครื่องโรตารี่ ขอสักหน่อยเถอะ ปิ้ว ปิ้ว สะใจโว้ย ตุ๊ด <laughs> ยังจะเปลี่ยนแม็กอีก ทึนทึน <laughs> เติมกระสุนมาครับกระสุน ด่วนโดยการใช้กระสุนให้หมดแมกกาซีนบรรปัจจุบัน ตามมาเลย เล่นเรียนแบบมุกเดิม ทุกคนเบื่อกันพอดี 90 แต้ม แต้มเซน อย่าเป็นอย่างที่ฉันคิดนะ 5,000 แต้มก็จะสามารถได้ 20 ชิ้นส่วน เอ้ย เดี๋ยวนะ ขอทดลองกลับไปดูก่อนนะ คราวที่แล้วเราจำได้ว่าเราเสียตั้ง 800 ทองไป เพิ่มเกรดปืน ใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้สงสัยหน้าไม้นั่นต้องใช้กี่ชิ้นส่วนถึงจะซื้อมันได้ แล้วทำไมต้องพูดเป็นหุ่นยนต์งี้ด้วยเนี่ย 20 ชิ้นส่วน ก็แสดงว่าอีก 10 ชิ้นส่วน ซึ่ง ดังนั้น เกมนี้ก็จะมี 2,500 แต้ม สำหรับอีก 10 ชิ้นส่วนก็คือต้องเล่นซ้ำสัก 2 รอบถึงจะได้ปืนกระบอกนี้มา ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าได้มาก็คือขี้เกลือ อ่ะ ใส่นี่ไปเลย ไหนๆมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ กาตาลิงจะเก็บไว้ในยามที่มีฝูงซอมบี้เยอะๆแล้วจัดการยากก็แล้วกันนะ ฟิเซอร์ ข้ามดีกว่า